สวัสดีค่ะ อ่า มาค่ะ กินข้าวด้วยกัน แกงส้มค่ะ หนูไปซื้อ เอ่อ ถุงละห้าสิบบาท พอกินกับเพื่อนอยู่ อันนี้แกงส้มมะรุม มะรุมผักอีหุ่ม หืม มันแก่เหรอ หรือว่าเป็นธรรมดาที่มันจะเป็นแบบนี้ มันต้องดูดกลิ่นเหรอ อืม เพราะว่าปกติหนูเป็นคนบ่ค่อยกินแกงส้มผัก แกงแกงส้มมะรุม จะกินแกงส้มผักรวม แกงส้มปลามากกว่า เขาก็เลยบ่เข้าใจ เออ มันจะแข็งๆแบบนี้เป็นธรรมดาแม่นบ่คะ แต่ว่าก็อร่อยอยู่ ก็ดูดกินเอา เออ หนูเคยกินเมื่อก่อนน่ะ หนูอยู่กับเอ่อครอบครัวเนาะ แกจะเอาใบมันนะคะมาแกงใส่ปลา แกงแบบอีสาน ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาแดก ชูรสน้ำปลาแกงใส่ปลามันจะหวานๆเนาะ แต่ว่าบ่เคยกินฝักมันหรอก แต่ว่าฝักมันก็อร่อยอยู่ อืม หวาน ก็เราก็ต้องดูดกินอะนะ อืม อร่อยของเขาอยู่ ปกติก็ซื้อกับแกตลอดแหละค่ะแต่ว่าเอ่อ ปกติถ้าหนูซื้อน่ะหนูจะบ่ซื้อแบบแกงส้มมะรุม หนูจะซื้อแกงส้มผักรวมเมื่อวานกะแกงกะทิ แกงหน่อไม้ส้มใส่กะทิ แต่แบบนี้ก็อร่อยดี มื้อนี้อยากเปลี่ยนบ้างอะ ธรรมดาจะชอบกินแกงกะทิไง อยากเปลี่ยนกินแกงส้มบ้าง อืม มาเลยค่ะ แต่ว่ารสชาตินี่คือที่หนึ่งแหละของแกง หนูบ่รู้ว่า เอ่อ แกทำเป็นกลางๆบ่ น่าจะรสชาติกลางๆ เพราะว่าหนูเคยกินที่งานบวช รสชาตินี่แบบเข้มข้นมาก จนกินบ่ได้อ่ะ มันเข้มข้น เข้มข้น อร่อย แต่มันเข้มข้นเกินอ่ะ น่าจะถูกปากคนในพื้นที่ค่ะ แต่สำหรับหนูอ่ะ หนูรู้สึกว่ารสชาติมันเข้มข้นเกิน แบบนี้โอเค ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลย เหมือนว่าเคยได้ยินว่าเออมะรุมเป็นยาระบายแม่นบ่คะ เออ ดีคือกัน อืม กินเข้าไป พุงจะได้ยุบ ช่องของหนูกะ จะนำเสนอ ชีวิตในบ้านเช่าค่ะ ชาวบ้านเขาอยู่ ชาวบ้านเก่าๆอยู่ค่ะ ตามกำลัง มีลูกแล้ว เดี๋ยวปิดเทอม จะพาลูกไปหาตากับยาย มันจะมีประเภทหนึ่งนะ จะเล่าให้ฟัง คนประเภทหนึ่ง เขาเห็นว่าเฮาอะมีแฟนเป็นต่างชาติเนาะ มีแฟนเป็นฝรั่ง แต่ว่าผัวแต่ว่าหนูก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่า แฟนหนูอะบ่ได้รวยเด้อค่ะ ธรรมดาธรรมดานี่ล่ะเขากับคนเท่ากับคนอะเอาดีๆเนาะค่ะเนาะ เอ่อพี่ๆที่ได้แฟนรวยหนูก็ดีใจด้วยนะคะบ่มีความอิจฉาหรือว่าริษยาอย่างเลย แต่หนูพูดถึงในตัวหนูว่าเออแฟนหนูน่ะบ่ได้รวยเลย ธรรมดาธรรมดา แต่ว่าก็บ่เป็นหนี้เป็นสินดอกเพราะว่าเขาก็อยู่ธรรมดามากก็อย่างที่เห็นน่ะนะคะอยู่ซอมซออหย่างก็ตามธรรมดาล่ะ อยู่กินนี่แหละแกงถุงห้าสิบบาทนี่แหละก็พอได้อยู่ได้อิ่ม นั่นแหละค่ะนั่นล่ะบางคนเนี่ย ถามเรา เคยไป เอ่อ ประเทศนั้นประเทศนี้บ่ พอเราบอกว่าเราบ่เคยไป ก็ว่าเอ้ย คือบ่ได้ไปคนอื่นน่ะเขาไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่ แล้วเจ้าอ่ะเคยไปบ่ ตรงๆถามคนอื่นน่ะตัวเองเคยไปบ่ อืม คนเคยไปน่ะบ่เคยเห็นเขาเว้าเด้อ คนที่เขาเคยไปอ่ะ ไปนั่นไปนี่บ่เคยเห็นไผ บ่เคยเห็นเขามาถาม คือจั่งคนรวยกับคนบ่มีอะเนาะ บางคนวะ อ่าถามบางคนวะ เอ่อ คนรคนรวยนี่เขาสิบ่ได้มาถามเดะ เธอมีเงินหรือเปล่าเธอมีเงินหรือเปล่าแม่นบ่ล่ะก็เห็นแต่คนบ่มีบางคนน่ะแหล้วเออ คนนั้นมีเงินคนนี้บ่มีเงินรู้ไปเบิดแต่คนรวยเขาทำงานหารายได้โอ๊ยเขารวยจนจนเขาคือสิมาบอกเขาอุบไว้ปานหยัง โอ้ บ่เข้าใจตรรกะคน แล้วถามเฮาบางคนกลับบ้านปะปีนี้ บ่ได้ไป บ่ได้กลับจ้ะ บอกให้เฮาด่ะเอ๊ะ มันนี่ไม่พาแฟนกลับบ้านเลยนะ นางเนี่ยไม่พาแฟนกลับบ้านอย่างนั้นอย่างนี้ เฮ้ยจะมายุ่งอย่างกับเรื่องของคอย เดี๋ยวมาวิดีโอหน้า